สวัสดีค่ะ เรามาดูว่าตอนนี้เขากำลังคิดอะไรกับคุณอยู่นะคะ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรกับคุณอยู่นะ Passion หนึ่งไม้เท้า เขากำลังคิดอะไรกับคุณอยู่นะ Devil เจ็ดดาบ ทำไมต้องเจ็ดดาบ The Lovers ค่ะ โอ้โห คือเปิดไพ่ให้มาเยอะเพราะว่าอยากจะรู้ว่าเขาคิดอะไร Passion ค่ะ เขาจะจุดไฟในความสัมพันธ์ขึ้นมายังไง เขาจะหาวิธียังไงที่จะให้คุณและเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ หาวิธียังไงที่จะกระชากหัวใจของคุณ The Lovers ขึ้น ให้ได้มีความสัมพันธ์เซ็กซี่กับคุณนะคะ ให้ได้จุดไฟในความสัมพันธ์ตื่นขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ให้มันมีความร้อนรุ่มนะคะ เขาคิดแบบเหมือน สิบแปด บวกกับคุณนะคะ มีความร้อนรุ่ม มีความเสน่หากับคุณนั่นเองนะคะ จะทำหาวิธียังไงดีที่จะให้ได้คุณและเขาเจอกัน หรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์แบบโรแมนติกด้วยกันนั่นเองนะคะ